ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านในมาตรา 6 กรรมาธิการแก้ไข ผมใช้สิทธิสมาชิกพูดเฉพาะประเด็นที่กรรมาธิการได้แก้ไข ในวรรค 2ครับ วรรค 2ต้องขอบคุณกรรมาธิการนะครับที่ได้เห็นภาพของความเป็นจริงของจำนวนสมาชิก หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะเข้าชื่อกันเสนอข้อบัญญัติได้ เพราะร่างที่เราส่งไปให้ท่านเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับองค์กรท้องถิ่นขนาดเล็กนะครับ จะมีขนาดใหญ่เช่นเทศบาลเมืองหรืออบจ.หรืออะไรเท่านั้นเองที่สามารถทำได้ ประเด็นลดตัวเลขเหลือ 3,000 นี้ผมเห็นด้วย แล้วก็มีคำว่าหรือครับหรือเดิมเราใช้ข้อ1ใน5 1ใน5นะครับ กับ 3,000 เนี่ย ไปดูเปรียบเทียบกันว่าอะไรมากน้อยกว่ากันให้ถืออันน้อยเป็นหลัก นะครับก็เอื้อกับพี่น้องประชาชน แต่ความต่างเนี่ยท่านประธานครับผมมาดูความต่าง ถ้าคิดว่า 3,000 เนี่ยเขียนไว้ ใน วรรคนี้เทียบกับ1ใน5เดิมนะครับก็มีความต่างพอสมควรอยู่แล้ว ผมเอาอบต.แห่งหนึ่งเอาขนาดเล็กนะครับ 3,000 เนี่ยที่ท่านกำหนดไว้นะครับ อย่างน้อย 3,000 อบต.ขนาดเล็กเนี่ย โดยเฉพาะที่บ้านผมเนี่ยฐานประชากรจะอยู่ระหว่าง 4,000 ถึง 5,000 ประชากรนะครับไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ 4,000 ถึง 5,000 โดยส่วนใหญ่ โดยเฉลี่ยจะประมาณนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับประมาณ2ใน3 2ใน3ก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 3,300 3,000 เป็นหลัก นั่นหมายว่าถ้าเรากำหนด 3,000 เนี่ย องค์การปกครองท้องถิ่นขนาดเล็กก็เต็มเลยเต็ม 100% แทบไม่มีสิทธิ์แต่เขามีทางออกก็ไปใช้อันหลัง กลับไปดูผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งขณะเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากที่มีการยุบสภา หรือมีการ หมดวาระแล้วมาเลือกตั้งครั้งแรก นะครับแทนที่จะไปเอา จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งณวันยื่น ตามมาตรา 7นะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งณวันยื่นเนี่ย มันขยับมา ตามมาตรา 7ณวันยื่นเนี่ย ใช้ 3,000 ก็ได้ใช้1ใน5ก็ได้นะครับเดิมนะครับ แต่ประเด็นที่เขียนไว้เนี่ย 3,000 เนี่ยดูณวันยื่นวันที่7นะครับถ้าอ่านในรายละเอียดเนี่ยผมอาจจะตีความผิดนะ1ใน5นั่นคือณการเลือกตั้งครั้งแรกผู้มีสิทธิเลือกตั้งณการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากมีการยุบสภา หรือสภาหมดอายุลง เอาตรงนั้นมาเป็นฐาน ประเด็นผมที่จะถามกรรมาธิการเนี่ยถ้าเขียนอย่างนี้นะครับ ทำไม ซึ่งกรรมาธิการสามารถแก้ได้เนี่ย ทำไมใช้คำว่า1ใน20เหตุผลเพราะอะไร นะครับมันดีกว่า1ใน5อย่างไร ดีกว่าอย่างไรนะครับ คือลักษณะการเข้าชื่อเสนอกฎหมายเนี่ยน้อยเกินไปก็ไม่ดีฮะมากเกินไปก็ไม่ดีต้องมีจุดพอดีพอดี ที่จะได้มีส่วนร่วมได้ ถ้าผมคำนวณนะครับ1ใน20เนี่ยใช้150คนฮะสำหรับ บางแห่ง150คนเอง คือ1ใน20นะครับ150คนท่านรับได้ไหมถ้า1ใน5ประมาณ500คือ500ถึง600คนไม่เกินพัน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเอาละถ้าเป็นขนาดใหญ่เช่นอบจ.เทศบาลเมืองเทศบาลนครก็ว่าไปตามฐานประชากรนั้นไป มันก็ย่อมว่าไปตามนั้น1ใน20เนี่ยมีประโยชน์สำหรับ องค์การขนาดใหญ่ นะครับที่จะลดจำนวนสัดส่วนลงมาก็เพียงแต่สอบถามท่านกรรมาธิการว่า ถ้าท่านเห็นว่า1ใน20เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าอยู่แล้วนะเขียนหรือทำไม เขียนหรือทำไม ยังไงก็ไม่ต้องใช้1ใน20อยู่แล้วเนี่ยไปมี 3,000 ไว้ทำไม ใช่ไหมครับ คือตอนที่เรารับหลักการเนี่ยเราไม่ได้ดูตัวบทในรายละเอียดนะครับแต่ท่านไปดูบทในรายละเอียดแล้วเนี่ยแทนที่จะปรับมันเป็นตัวเลขเดียวกัน ใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยผมก็ว่าง่ายกว่าท่านเอง ก็ฝากท่านประธานไปยังท่านกรรมาธิการครับช่วยอธิบาย เพื่อจะได้บันทึกไว้ในสภาด้วยครับท่านมีเหตุผลอะไรครับขอบพระคุณครับ